ผมจะมาเจาะลึก สอง เรื่องและพูดถึงเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในปี สองพันยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ สำหรับธุรกิจโซลาร์เซลล์กัน บริษัทที่เราอยู่เนี่ยก็คือบริษัท PowerVault ประเทศไทยจำกัดนั่นเอง ซึ่งเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบโซลาร์เซลล์เลย อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเงินลงทุนนั่นเอง โดยประสบการณ์ของผมเองก่อนนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยคือปีที่ลงทุนโซลาร์เซลล์ถูกที่สุดในประวัติศาสตร์เลย ปัจจัยแรกเลยก็คือเงินดอลลาร์เนี่ยครับอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบแปด บาทหรือ ยี่สิบเก้า บาทต่อดอลลาร์ อย่าลืมว่าธุรกิจโซลาร์เซลล์เนี่ยประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการนำเข้า และในการนำเข้าเนี่ยเราใช้ดอลลาร์ในการซื้อขาย จึงทำให้ราคาโซลาร์เซลล์เนี่ยถูกมากต่อ หนึ่ง เมกะวัตต์ ในวันนั้นถูกที่สุดที่เราเคยขายเลยเนี่ยประมาณเกือบ สิบหก บาทต่อวัตต์ หรือไม่ก็ สิบหก ล้านต่อเมกนะครับ และในวันนั้นเองเนี่ย demand ของ solar ยังไม่สูงมากด้วย กับในมุมหนึ่ง supply เนี่ยล้นตลาดเลย ทำให้ราคาแผ่น solar ก็ถูกมาก ทองแดงก็ถูก อลูมิเนียมก็ถูก เหล็กก็ถูก Overall ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยจึงทำให้ราคาโซลาร์เซลล์เนี่ยถูกมากๆ หลังจากปี สองพันสิบเก้า เนี่ยครับผมเกิดสถานการณ์โควิดเกิดขึ้น บาทเริ่มอ่อนตัว เพราะว่าการท่องเที่ยวไม่มีเลย ราคาโซลาร์เซลล์พุ่งกระฉูดเลยนะครับ และเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่อยู่ตัว ยังไม่พุ่งสูงขึ้นมาก อยู่ตัวมาต่อจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เข้าในปี สองพันยี่สิบสาม อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เรามาดูในมุมของดอลลาร์ก่อนละกัน ณ วันนี้เนี่ยบาทของเราณวันนี้ที่ผมทำรายการอยู่เลยเนี่ยบาทอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสี่ เกือบ สามสิบห้า บาท ซึ่งยังสูงอยู่เมื่อเปรียบเทียบกับ ห้า ปีที่ผ่านมา แต่ในมุมกลับกันถ้าเกิดเรามองว่าท่องเที่ยวของเรากำลังดีขึ้น และบาทมีการแข็งตัวมากขึ้นเนี่ย เราก็สามารถนำเข้าอุปกรณ์โซลาร์เซลล์เนี่ยในราคาที่ถูกขึ้นได้ ส่วนในเรื่องของราคา raw mat เองเนี่ยเรามาดูว่า demand ของ solar นะวันนี้เนี่ยสูงจริงๆ บริษัทโซลาร์เซลล์อย่างเรา PowerVault เองเนี่ยเราโตขึ้นมาประมาณเกือบ สี่ เท่าตัวเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วเราทำยอดขายอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าล้าน ในปี สองพันยี่สิบสอง เราทำยอดขายทะลุพันล้านไป ไม่ใช่แค่กับตัวเราเองกับทั่วโลกที่ตลาดโซลาร์เซลล์กำลังโตขึ้น หาก demand ยังสูงอยู่แบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าราคา raw mat ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่น solar สายไฟหรืออุปกรณ์จับยึดเนี่ยยังคงทรงตัวและสูงขึ้น หากดอลลาร์กับเงินบาทเนี่ยยังทรงๆแต่ demand สูงขึ้นอยู่ ผมเชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยครับราคาอุปกรณ์โซลาร์เซลล์หรือระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยผมเชื่อว่าอยู่ในมุมที่ทรงตัวเท่าปี สองพันยี่สิบสอง หรืออาจจะสูงขึ้น ผมใช้คำนี้ละกัน ส่วนปัจจัยที่สองที่เราพูดกันเนี่ยครับก็คือเรื่องของ rate ค่าไฟที่เราจ่ายกับการไฟฟ้านะครับ เราเห็นแล้วเนี่ยว่าในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลมีการประกาศปรับค่า เอฟ ที ถึง สาม ครั้งด้วยกัน ทำให้ค่าไฟฐานเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ด บาท และเราก็ยังเห็นข่าวอีกว่าในปีหน้าเนี่ยจะมีการปรับ เอฟ ที เพิ่มขึ้นอีก ให้ค่าไฟเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า บาทกว่า เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมสามารถกล้าฟันธงหรือว่าเชื่อด้วยความมั่นใจมากๆเลยนะ ว่าในปีหน้าเนี่ยค่าไฟยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมบอกว่าราคาโซลาร์เซลล์ก็มีโอกาสขึ้น ค่าไฟก็มีโอกาสขึ้น สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าจะเห็นหรือพี่ๆจะเห็นเลยเนี่ยครับก็คือการคุ้มทุนจากการลงทุนของ solar ที่ค่อนข้างเหมือนเดิม เพราะว่าปัจจัยมันขึ้นไปด้วยกัน แต่วันนี้เราลงทุนโซลาร์เซลล์คุ้มทุนอยู่ที่ประมาณ สี่ ปีกว่า เงินลงทุนสูงขึ้นแต่ rate ค่าไฟที่คุณจ่ายก็สูงขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยหากคุณลงทุนโซลาร์เซลล์เนี่ยการคุ้มทุนก็ยังอยู่ที่ประมาณ สี่ ปีกว่าเช่นเดิมครับ อันนี้คือเป็นการวิเคราะห์โดยประสบการณ์ แล้วก็โดยการมองเทรนด์ของธุรกิจที่กำลังมาสำหรับธุรกิจโซลาร์เซลล์นะครับ ยังไงเนี่ยเราก็ต้องเกาะติดเป็นกันทุกๆเดือนหรือว่าทุกๆไตรมาส แต่ท่านใดอยากจะลงทุนเลย ผมเชื่อว่าก็ไม่มีถูกหรือไม่มีผิด ด้วยคำเปรียบเทียบหนึ่งที่เขาเคยพูดเสมอว่าถ้าเกิดผมให้คุณเลือกได้ว่าปลูกต้นไม้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วกับปลูกต้นไม้วันนี้คุณจะเลือกอะไร แน่นอนทุกคนก็คงจะบอกว่าเลือกปลูกต้นไม้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ปลูกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เขาก็จะถามว่าดีที่สุดคือเมื่อไหร่ ผมก็จะตอบเลยว่าก็คือปลูกวันนี้เลย หรือเมื่อเปรียบเทียบกับโซลาร์เซลล์ก็คือลงทุนวันนี้ประหยัดวันนี้ save วันนี้ครับ ใครสนใจอยากติดตั้งโซลาร์เซลล์โทรมาหาผมได้เลยนะครับ MadCEO solarguru จะไปดูแลคุณ